สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยเช่นเคยนะครับสำหรับรายการ Select ประชาชนกก็มาถึงขั้นตอนของการชิงชนะเลิศในวันนี้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้เห็นทั้งรุ่นน้องนะครับ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ผสมกับรุ่นเซียนที่เลิกเล่นไปแล้วก็เล่นให้กับทีม พี เอ ประชาชนกแต่จะมีผู้เล่นอีกคนนึงนะครับที่ไม่ได้เล่นด้วยนั่นก็คือนุศราต้อมคำเจ้าตัวก็ได้ไปเชียร์น้องๆนะครับในสนามสุดท้ายที่ทางตุรกีหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้กลับประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวก็นัดรวมกับเพื่อนๆสมัยที่เล่นกับทีมเฟเนบาเช่นะครับลีกตุรกีไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับในภาพนี้ก็จะเห็นว่านุศราถ่ายคู่กับ Maliha หรือว่าเป็นผู้เล่นจากชาวตุรกีนั่นเองนะครับซึ่งรูปนี้นะครับก็จะมีทั้ง Kim นะครับ Natalia ชาวบราซิลนะครับเกาหลีใต้แล้วก็ทาง Maliha เองนะครับที่เป็นชาวตุรกีสามสาวนะครับที่ถ่ายรูปด้วยกันน่าจะเป็นบรรยากาศทะเลแถบยุโรปนะครับรวมถึงการไปของนุศราในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการไปเที่ยวกับเพื่อนๆนั่นเองทั้งหมดนี้นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติของตัวเองแล้วนะครับก็คงจะเป็นช่วงที่พักผ่อนเต็มที่สุดๆในตรงนี้นะครับก็จะทำให้แฟนๆหลายคนนะครับก็ยังสงสัยว่าทำไมไม่มีนุศรานั่นเองซึ่งจริงๆแล้วตั้งแต่ที่บินไปก็ยังไม่ได้กลับนะครับก็อย่างที่เห็นแล้วก็เป็นข่าวที่โชว์ให้ดูตอนนี้นะครับและก็แน่นอนนะครับหากว่านุศราอยู่ที่ประเทศไทยก็คงจะได้เห็นนุศรามาช่วยทีมเหมือนกันกับรุ่นพี่หรือว่ารุ่นเซียนที่เราเห็นในสนามในวันนี้สำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับก็อย่าลืมเชียร์นะครับระหว่าง พี เอ ศรีสะเกษกับทางสุพรีมก็คงจะสนุกและก็มันแน่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้สวัสดีครับ